มาติดตามสวนเกษตรผสมผสานนะครับ สวนสุขอ้มนะครับของคุณครูเอนะครับ ตามที่เห็นท่านใช้กระเบื้องล้อมครับ กระเบื้องล้อม แล้วก็ปลูกกล้วย โอ้โห กล้วยหอมทองดูเครือนี่แบบ อื้อหือ สุดยอดจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในนะครับ เห็นเครือกล้วยแล้วก็แบบโอ้โห นี่คือกล้วยฤดูแล้งนะครับ เป็นอะไรที่สวยงามมากเลยครับ นี่ หอมทองครับนี่ สุดยอดมากเลย โอ้โห เดี๋ยวแหวกๆนะ หามุมไปดูกล้วย อืม อันนี้ท่านก็จะปลูกอ้อยครับ อ้อยคั้นน้ำ อืม กล้วยเขานี่ โอ้โห ลูกใหญ่มากเลยครับ เบลเลอร์เบล่าเลย พร้อมที่จะตัดแล้วนะครับนี่ สุดยอดครับ อืม ทางด้านนี้ครับ ก็จะมีรุ่นสองครับ อันนี้รุ่นสอง โอ้ สุดยอดเลยครับ อันนี้มองไปครับ อืม ท่านจะปลูกอ้อยแล้วก็ปลูกกล้วยครับ เดินมาดูครับ นี่ข้างบนจะเป็นกล้วยครับ สุดยอดจริงๆครับสวนนี้ ก็สมแล้วครับที่จะเป็นสวนต้นแบบที่จะให้หลายๆคนได้มาศึกษาดูงานกันนะครับ คลิปสั้นๆครับวันนี้พาทุกคนได้มาดูนะครับ หลังจากที่ท่านได้ใช้กระเบื้องครับ ล้อมสวนแล้วก็ปลูกกล้วยปลูกอ้อยลงไป แล้วก็ตรงนี้ท่านจะปลูกเป็นหญ้านะครับ ปลูกเป็นหญ้าเพื่อที่จะให้อาหารปลา ให้อาหารเป็ด แล้วก็ให้อาหารวัวนะครับ โอ้ เป็นยังไงครับ สวยงามเรียบร้อย ตามที่เห็นครับ มองย้อนกลับไปครับ ทางด้านนี้ โอเคเลยทีเดียวนะครับ ก็มาดูได้ครับอยู่ที่บ้านอามุยนะครับตำบลเทพรักษา อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์นะครับ ที่เป็นสวนเกษตรต้นแบบในการที่จะให้หลายๆคนได้มาศึกษาดูงานมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อที่จะนำไปเป็นแนวทางในการที่จะนำไปปฏิบัติต่อไปนะครับ แต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกันครับ แต่อย่างน้อยแล้วนั้น พอเราได้มาเห็นรูปแบบ พอเราได้มาเห็นไอเดีย มันจะทำให้เราสามารถที่จะแบบจินตนาการแล้วก็นึกภาพออกว่ามันควรที่จะเดินไปในทิศทางไหนนะครับ นี่ทางเข้าของท่านก็จะเป็นแบบนี้ สุดยอดเลยนะครับ สวยงาม ผลผลิต โอ้โหด้านซ้ายด้านขวา กล้วยเต็มสวนเลยครับ มองไปก็จะมีแต่ผลผลิตนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับ เจ้าของสวนภูเอกล้วย เต็มเลยครับ ด้านซ้ายและด้านขวามองเข้าไปมีแต่ของกินทั้งนั้นนะครับ โอเคนะครับ นี่คือ
เดี๋ยวจะมอบ
ศูนย์การเรียนรู้
อันนี้ให้ นะครับ
โอเคครับผม
แต่จริงๆน่าจะไม่ให้หรอก